จดหมาย2เธสะโลนิกาถูกสงสัยบ่อยว่าเขียนโดยเปาโลจริงหรือไม่ ในปัจจุบันนักวิชาการส่วนใหญ่ยังยึดมั่นว่าเปาโลเป็นผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ ในตอนนี้สถานการณ์ในเมืองเธสะโลนิกาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก จดหมายฉบับนี้จึงได้ถูกเขียนขึ้นเพื่อให้กำลังใจผู้ถูกข่มเหง แก้ไขความเข้าใจผิดในเรื่องการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โครงเรื่องในจดหมาย คำขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความเชื่อความรักและความอดทนของพวกเขา คำอธิษฐานเพื่อความก้าวหน้าฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเขา คำพยากรณ์เกี่ยวกับวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า คำขอบพระคุณที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกพวกเขา คำอธิษฐานเพื่อการรับใช้และการเป็นพยานของพวกเขา สั่งให้ลงวินัยผู้ที่สร้างความวุ่นวายและเกียจคร้าน